อ่ะมาดูต่อไป exercise exercise ก็คือแบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัดของเราก็คือเมื่อกี้ที่อ่านอะไรคะ อ่านเนื้อเรื่องไปจากอะไรคะ ไปจากเล่มนี้จาก Smile Book ไม่ได้ให้ทำในนี้นะ จะให้ทำในใบงานที่ teacher ให้ทำก็คือชุดนี้ ใบนี้คือสรุปทั้งหมดที่สอนไปแล้วนะคะ เราสามารถไปทบทวนได้ อ่ะ ทีนี้มาดูใบงานใบแรกของเรานะคะ โอเค ใบนี้ อ่า ทุกคนต้องอ่านอะไรคะ อ่านคำสั่งให้ดีๆ ว่า teacher บอกอะไรนะคะ เขียนไว้เลยว่างานชิ้นที่หนึ่งทำอะไร งานชิ้นที่สองทำอะไรนะคะ งานชิ้นที่หนึ่ง อ่านเนื้อเรื่องจากหนังสือเรียน Smile สี่ หน้า สิบเอ็ด ข้อ แปด แล้วตอบคำถาม โดยเลือกคำตอบด้านขวามือดังต่อไปนี้ อ่า เมื่อกี้ teacher อ่านให้ฟังหรือยัง อ่านแล้วใช่ไหมคะ เราไปดูอีกรอบนึง ตอบคำถามด้วยคำว่า what What day is today อ่ะ เมื่อกี้ what day is today หมายถึงอะไรคะ อะไรคะ วันนี้วันอะไร Today is อะไรอ่ะ เมื่อกี้เราอ่านแล้ว Monday เราก็มาเอาคำตอบฝั่งนี้ อันไหนคือ Monday ให้เราเอามาเติมข้างหลังตรงนี้นะคะ แปลว่าอะไรคะ Today is Monday วันนี้เป็นวันจันทร์ แล้วก็เอา Monday มาใส่แค่นั้นเองนะคะอ่ะข้อสอง What time does Ben go to school? What time does Ben go to school? อ่า เบนไปโรงเรียนกี่โมง ไปดูเองคำตอบอยู่ทางนี้นะคะ ต่อไปข้อสาม What subjects has Ben got in the morning? What subject has Ben got in the morning? วิชาอะไรบ้างที่เบนเรียนในตอนเช้า อ่ะไปดูเองคำตอบ อ่ะข้อสี่ What subject has he got in the afternoon? What subject has he got in the afternoon? วิชาอะไรบ้างที่เขาเรียนในตอนบ่าย อ่ะไปดูเองนะคะคำตอบอยู่ในหนังสือ What time does he eat lunch? What time does he eat lunch? เขาทานอาหารกลางวันตอนไหน อ่าข้อหก What does Ben do at the break time? What does Ben do at the break time? ตอนว่างเขาทำอะไร อ่ะประโยคสุดท้าย What time does Ben go home? What time does Ben go home? กลับบ้านตอนไหน อ่ะคำตอบอยู่ในหนังสือทั้งหมดเลยนะคะ อ่าทีนี้มาดูงานชิ้นที่สองกันบ้างนะคะ งานชิ้นที่สองบอกว่าอะไรคะ จากเนื้อเรื่องในสมัยสี่หน้าสิบเอ็ดข้อแปดที่เราอ่านไปเมื่อกี้อ่ะที่บอกว่าเกี่ยวกับเบนน่ะ ให้นักเรียนค้นหาคำศัพท์ที่เป็นสระเสียงยาวหรือที่เรียกว่า long vowel sounds นะคะ พร้อมเขียนความหมายในช่องด้านล่าง อ้าว เป็นยังไงอ่ะทำไงล่ะ ทำไงคะ อ่า หน้าไหน หน้าที่สิบเอ็ดตรงนี้ ให้เราหาดูซิว่ามีคำที่เป็นสระเสียงยาวตัวไหนบ้าง แล้วก็เขียนลงไปใน ในใบนี้นะคะ เท่าที่ teacher นับได้แล้วประมาณ สิบเก้า คำ เพราะฉะนั้นถ้าใครยิ่งหาได้เยอะยิ่งได้คะแนนเยอะนะคะ โอเค ใบนี้ส่งวันไหน ส่งวันจันทร์หน้านะคะ วันจันทร์ที่เท่าไหร่ เอ่อ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ อ่า ส่งวันที่ สามสิบ นะคะ โอเค ให้เราทำงาน ถ้ามีอะไรสงสัยก็ทักมาที่ ไลน์ Teacher ได้เลย โอเค